ถ้าราคาอ้อยสดปีนี้อยู่ที่ 900 บวก จะมีการซื้อขายจริงเท่าไหร่อย่างไร เดี๋ยวเราก็ไปรับชมรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะครับว่าทิศทางและก็รายละเอียดต่างๆนั้นจะเป็นเช่นไรนั่นเองครับ สมมุติว่าถ้าราคาอ้อยปี 2568/69 นั้น เปิดมา 900 บาทที่ 10 ccs ราคาซื้อขายจริงๆจะได้เท่าไหร่นั่นเองครับ เราก็มาฟังการวิเคราะห์กันเลยนะครับ เป็นข้อๆ 1 ก็คือนอกจากการซื้ออ้อยจะคิดจากน้ำหนักอ้อยแล้ว จะมีเงินจากค่าความหวานก็คือ CCS นั่นเอง โดยจะคิดที่ 6% ของราคาอ้อยที่ 10 CCS นั่นเองครับ ข้อ 2 ก็คือยกตัวอย่างเมื่อปี 2566/67 นั้น ราคาอ้อยเปิดอยู่ที่ 1,420 บาท เงินค่าความหวาน 6% จะอยู่ราวๆ 85 บาทต่อตัน หรือในปีที่แล้วก็คือปี 2567/68 นั้น ราคาอ้อยอยู่ที่ 1,160 บาท เงินค่าความหวานอยู่ที่ 6% ก็ราวๆ 69 บาทต่อตันนั่นเองครับ 3 ก็คือค่า CCS ของแต่ละเขตแต่ละโรงงานก็ไม่เหมือนกัน แต่ที่บอกได้แน่ก็คือช่วงต้นหีบค่า CCS จะต่ำ ส่วนปลายหีบนั้นค่า CCS จะสูง และอ้อยต้นหีบน้ำหนักจะดี ส่วนปลายหีบน้ำหนักจะเบากว่ากันนั่นเองครับ 4 เพื่อง่ายต่อการคำนวณและคาดคะเนขอใช้ค่า CCS เฉลี่ยทั่วประเทศแล้วกันนะครับ ปี 2566/67 นั้น เฉลี่ยอยู่ที่ 13.32 CCS ปีที่แล้วคือปี 67/68 เฉลี่ยอยู่ที่ 12.35 CCS ปีนี้ขอคาดการเกาะกลุ่มแถวๆก็น่าจะอยู่ราวๆ 12.5 CCS ก็แล้วกันนะครับ ข้อที่ 5 ก็คือถ้าราคาอ้อยปีนี้ก็คือปี 2568/69 สมมุติว่าเปิดมาที่ราคา 900 ที่ 10 CCS ความหวาน 6% ราวๆก็คือน่าจะ 54 บาท ถ้าค่าความหวานเฉลี่ยสัก 12.5 CCS ก็จะได้เงินบวกก็คือ 900 บวก 45 ก็จะอยู่ราวๆแถวอยู่ก็คือ 1,000 ขึ้นนิดๆนั่นเองครับ 6 ก็คือเมื่อรวมเงินตราหรือเงินช่วยเหลือ เมื่อรวมเงินตามหรือเงินช่วยเหลือแล้ว โดยปกติจะบวกไปอีก 100 บาท ทั้งหมดก็ราวๆน่าจะอยู่ที่ 1,100 บาทต่อตัน ที่ชาวไร่อ้อยจะได้เงินจากการขายอ้อยจากกรณีที่ไปขายเองที่โรงงานก็คือเข้าโควต้าตนเองนั่นเองครับ 7 หลายที่จะมีขายอีกแบบคือขายแบบเงินสดขายเข้าโควต้าคนอื่น หรือการซื้อเหมาขนไปเทให้เขายกตัวอย่างปีที่แล้วช่วงเปิดหีบการซื้อเงินสดจะอยู่ที่ 1,300 ถึง 1,400 บาทต่อตัน คือใกล้ๆค่าความเฉลี่ยบวกเงินตามนั่นเอง ปีนี้ก็น่าจะเปิดแถวแถว 1,000 ถึง 1,100 ถ้าราคาอ้อยจะเปิดที่ 900 นะครับ 8 ก็คือส่วนการซื้อเหมาของระดับเถ้าแก่หรือเสี่ยไร่อ้อย จะมีการซื้อเหมาเป็นไร่ และซื้อเหมาเป็นตัน ส่วนมากจะเป็นตันมากกว่า คือราคาอ้อยเปิดมาเท่านี้ ก็หักค่าตัดขนส่งไปปกติราวๆ 400 ถึง 500 บาทต่อตัน และแล้วแต่ระยะทางก็จะเหลือราคาที่ซื้อของชาวไร่ที่จะได้นั่นเอง 9 ก็คือยกตัวอย่างปีที่แล้วราคาอ้อยอยู่ที่ 1,160 บาท รวมค่าความหวานเงินช่วยเหลือเงินตามก็ราวๆ 1,300 บาท ถ้าเถ้าแก่เอารถตัดจะซื้อที่ 900 บาทต่อตันช่วงต้นหีบ ปลายหีบก็จะอยู่ที่ซื้อ 1,000 บาทต่อตัน อันนี้แถวแถวผมบ้านผมรัศมีห่างโรงงานไม่เกิน 20 กิโลเมตร ก็จะหักไปราวๆ 400 บาทนั่นเองครับ 10 ปีนี้เปิดราคามาที่ 900 รวมเฉลี่ยทั้งหมดก็ราวๆ 1,100 ถ้าเถ้าแก่จะซื้อก็ประมาณ 700 แล้วเขาจะไปแบกรับความเสี่ยงเอาเอง ส่วนชาวไร่ก็ได้เงินสดไปใช้ไม่ต้องรอโน่นรอนี่รอนั่นนั่นเองครับ ไม่ว่าราคาอ้อยจะเปิดมาราคาเท่าไหร่อย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวไร่อ้อย ทั้งใหม่และเก่าทุกท่านครับ วางแผนและบริหารการทำอ้อยกันดีๆ ครับ ในเมื่อราคาอาจจะไม่เป็นอย่างใจที่เราคิดนั่นเองครับ มาดูอีกข้อมูลหนึ่งคือในปี 2566/67 นั้นราคาอ้อยอยู่ที่ 1,420 บาท น้ำตาลเบอร์ 11 คิดที่ราคาก็คือตอนนั้น 27 เซนต์นั่นเองครับ มาปี 2567/68 นั้นราคาอ้อยลดลงมาที่ 1,160 บาท น้ำตาลเบอร์ 11 คิดอยู่ที่ 20 เซนต์ต่อปอนด์ก็คือ 20 เซนต์ได้ราคาแค่นี้ มาปี 2568/69 น้ำตาลเบอร์ 11 ตอนนี้ก็คือราคาอยู่ที่ 16 เซนต์นั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องก็คาดเดากันได้เลยนะครับว่าต้องเปิดที่ 900 บวกนั่นเองครับ นี่ก็คือราคาที่น่าจะเป็นของปีนี้นั่นเองครับ เพราะว่าราคาน้ำตาลนั้นได้ปรับลดลงมามากนั่นเองครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังฝากกดติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับ คืบหน้าจะมีราคาเป็นเช่นไร ผมก็จะมานำเสนอให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ